สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ TPI หาซื้อได้ที่ร้าน TPI New Normal ทุกสาขาทั่วประเทศ สังเกตสัญลักษณ์ TPI New Normal
พุทธบูชา มหาเตชวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโพควโห สิทธิชัยโย สิทธิราโภ สิทธิสุโขภวันตุเม ขอนอบน้อมแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่คุณพระธรรม ขอนอบน้อมแด่คุณพระอริยสงฆ์ พระพุทธธรรมสำคัญอยู่ที่จิต ถ้าตั้งผิดมัวหมองไม่ผ่องใส ถ้าตั้งถูกผุดพองไม่หมองใจ ตั้งสติไว้ให้คมจิตไม่ผิดธรรม เราจะสุขหรือทุกข์เพราะเราสร้าง กรรมต่างหากที่เราทำนำสนอง เราทำดีมีสุขได้สมใจปรอง ทำชั่วต้องได้ทุกข์แท้แน่นอนเอ่ย เจริญพรญาติโยมบาสกบาสิกาสาธุชนญาติโยมทุกท่าน วันนี้ จะพูดถึงอริยสัจสี่ อริยสัจหรือจตุรงค์สัจหรืออริยสัจสี่ข้อปฏิบัติอันเป็น กลางที่ พระโคต มะพระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยปัญญา อันยิ่งย่อมเป็นไปเพื่อเข้าไป สงบระงับเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความรู้ดีเพื่อความดับ และเพื่อพระนิพพาน เป็นหลักคำสอนหนึ่ง ของ พระโคตมะพุทธเจ้าแปลว่าความจริงอันประเสริฐ ความจริง ของพระริยบุคคล ยสัจสี่เป็นหลักธรรมที่สมเด็จ พระสัมมาพุทธเจ้าค้นพบเพื่อดับทุกข์ ซึ่งทุกคนสามารถนำไปปรับใช้เป็นวิธีแก้ปัญหาในชีวิตจริง ได้ด้วยโดยมีความหมายว่าความจริงอันประเสริฐ สี่ประการได้แก่ทุกปัญหาหรือสิ่งที่ทำให้ ใจ สมุทัยสาเหตุ ของปัญหานิโรธ เป้าหมายของการดับทุกข์ ยสัจสี่ ประการคือทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรคเป็นความจริง สี่ประการที่พระพุทธเจ้า ทุกพระองค์ได้ตรัสรู้ทั้งสี่ประการนี้ เป็นเรื่องของสาเหตุและผลกล่าวได้ว่า พระพุทธองค์ทรงค้นพบความทุกข์ ทรงพบว่ามีปัจจัย ที่ทำให้ทุกข์นั้นเกิด ทรงพบเหตุแห่งทุกข์นั้น ทรงเข้าถึงความดับทุกข์ทรงทราบเหตุปัจจัยที่ทำให้ทุกข์นั้นดับ และทรงให้เราได้รู้ขันธ์ตัณหาสัมมาทิฏฐิและสัจสีหรือจตุโลกสัจจะหรือ และสัจสีข้อปฏิบัติอันเป็นกลางที่พระโคตมพุทธเจ้า ตรัสรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งย่อมเป็นไปเพื่อ สงบระงับเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความรู้ดี เพื่อความดับและเพื่อพระนิพพาน เป็นหลักคำสอนหนึ่งของพระโคตมพุทธเจ้าแปลว่าความจริงอันประเสริฐ ความจริงของพระอริยบุคคลหรือความจริงที่ทำให้ผู้ เข้าถึงกลายเป็นอริยะมีอยู่สี่ประการคือหนึ่งทุกข์ คือสภาพที่ทนได้ยากภาวะที่ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ สภาพที่บีบคั้นได้แก่ชาติ การเกิดชราการแก่ การเก่ามรณะการตายการสลายไป สูญสิ้น การประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รัก การพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก การปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่สมหวังในสิ่งนั้น กล่าวโดยย่อทุกข์คืออุปทานขันธ์หรือขันธ์ห้า สองสมุทัยคือสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์อย่างแท้จริง คือความทะเยอทะยาน ทำให้มีภพอีกเป็นไปเพื่อความกำหนัด ด้วยอำนาจความเพลิดเพลิน ยิ่งในอารมณ์นั้นๆได้แก่ตัณหาสาม คือตัณหาความทะเยอทะยานในกาม ความอยากได้ทางกามารมณ์ภาวะตัณหาความทะเยอทะยานอยากในภพ ความอยากเป็นนู่นเป็นนี่ความอยากที่จะประกอบด้วยภาวะทิฏฐิหรือ สัตตทิฏฐิและวิ ภาวะตัณหาความทะเยอทะยานในความ ปราศจากภพความอยากไม่เป็นนู่นเป็นนี่ความอยากที่ประกอบด้วย วิภวทิฏฐิหรืออุ เฉททิฏฐินิโรธคือความดับทุกข์ ก็ข้อนี้และเป็นข้อดับทุกข์ ความดับโดยสิ้นกำหนัดโดยไม่หลงเหลือแห่งตัณหานั่นแหละ ใดจาโคคือความสละตัณหานั้นปฏิสันโค ความว่างตัณหานั้นมุตติการปล่อย ตัณหานั้นอนาลโยความไม่ พัวพันแห่งตัณหานั้น สี่ คือแนวทางปฏิบัติที่นำไปสู่นิโรธหรือนำไปถึงความดับทุกข์ความดับโดยสิ้นกำหนัด โดยไม่เหลือแห่งตัณหามีองค์ประกอบอยู่8ประการคือ 1. สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ 2. สัมมากัสสปะความดำริชอบ 3. สัมมาวาจาเจรจาชอบ 4. สัมมากัมมันตะกระทำชอบ 5. สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบ 6สัมมาวาจามะพยายามชอบ 7สัมมาสติระลึกชอบ 8สัมมาสมาธิตั้งใจชอบ ซึ่งรวบรวมอีก ชื่อหนึ่งว่ามิจฉามาปฏิทา หรือทางสายกลางกิจในอริยสัจสี่กิจในอริยสัจสี่คือสิ่งที่ทำต่ออริยสัจสี่แต่ละข้อได้แก่ปัญญาทุกความรู้คือการทำความเข้าใจปัญหาหรือสภาวะที่เป็นทุกข์อย่างตรงไปตรงมา ตามความเป็นจริงเป็นการเผชิญหน้ากับปัญหา 2ปหานะสมุทัยความควรละ คือการกำจัดสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ เป็นการแก้ปัญหาที่เหตุ ต้นตอ 3. ฉัตชิกิริยานิโรธ ความควรทำให้แจ้งคือการเข้าถึงภาวะดับทุกข์ หมายถึงภาวะที่ไร้ปัญหาซึ่งเป็นจุดมุ่งหมาย 4. ภาวนามรรคความ ควรเจริญคือการฝึกอบรม ปฏิบัติตามทางเพื่อให้ถึงความดับแห่งทุกข์หมายถึงวิธีหรือทางที่จะนำไปสู่จุดหมาย กิจทั้งสี่นี้จะต้องปฏิบัติให้ตรงกับมรรคแต่ละข้อ ให้ถูกต้อง การรู้จักกิจในอริยสัจสี่เรียกว่ากริยาญาณ กริยาญาณเป็นส่วนหนึ่งของญาณสามหรือญาณทัศนะ สัจจญาณกิจญาณกัตตญาณซึ่งหมายถึงการหยั่งรู้ ครอบสามรอบ ญาณทั้งสามเมื่อเข้าคู่กันกิจในอริยสัจสี่ จึงได้เป็นญาณทัศนะมีอาการ12ดังนี้ 1. สัญญาหยั่งรู้ความจริงสี่ประการว่า 1. ทุกข์ นี่คือทุกข์ 2. สมุทัยนี่คือเหตุแห่งทุกข์ 3. นิโรธนี่คือความดับทุกข์ 4. มรรคนี่คือทางแห่งความดับทุกข์ 2. กิจญาณยังรู้หน้าที่ต่ออริยสัจว่า 1. ทุกข์ทุกข์ควรรู้ 2. สมุทัย เหตุแห่งทุกข์ควรละ 3. นิโรธความดับทุกข์ควรทำให้ประจักษ์แจ้ง 4. มรรคทางแห่งความดับทุกข์ควรฝึกหัดให้เจริญขึ้น 3. กัตตญาณ 3. กัตตญาณญาณอย่างรู้ว่า ได้ทำกิจที่ควรทำได้สำเร็จสิ้นแล้ว 1. ทุกข์ได้กำหนดแล้ว 2. สมุทัยเหตุแห่งทุกข์ได้ละแล้ว 3. นิโรธความดับทุกข์ได้ประจักษ์แจ้งแล้ว 4. มรรคทางแห่งความดับทุกข์ได้ปฏิบัติแล้วอาการ12 อย่างสัจจะทุกข์นี่คือทุกข์กิจญาณทุกข์ควรกำหนดรู้ กัตตญาณทุกข์ได้กำหนดรู้แล้ว สัจจญาณสมุทัยนี่คือเหตุแห่งทุกข์ กิจญาณสมุทัยเหตุ แห่งทุกข์ควรละเสีย กิจญาณสมุทัยเหตุแห่งทุกข์ ได้ละแล้ว สัจจญาณนิโรธนี่คือความดับทุกข์กิจญาณนิโรธความดับทุกข์ควรทำให้ประจักษ์แจ้ง กิจญาณนิโรธความดับทุกข์ได้ประจักษ์แจ้งแล้ว สัจจญาณมรรคนี่คือทางแห่งความดับทุกข์ กิจญาณมรรคทางแห่งความดับทุกข์ต้องเจริญให้มาก กิจญาณมรรคทางแห่งความดับทุกข์ได้บริบูรณ์เต็มรอบแล้ว กิจอื่นที่ทำไม่ได้มีอีกแล้ว ฉะนั้นท่านทั้งหลาย หลักการประพฤติปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานั้นญาณในบาลีสังกกิตชญาณแปลว่าความรู้คือปรัชญาอย่างรู้ ปรัชญากำหนดรู้หรือกำหนดรู้ได้ด้วยอำนาจธรรมสมาธิและวิปัสสนาเรียกว่าวิชาบ้าง ญาณเป็นไวยพจน์คำหนึ่งของปัญญาแต่มักใช้ในทางความหมายจำเพาะกว่าคือปัญญาที่ทำงานออกมาผลมาเป็นเรื่องเรื่องมองเห็นสิ่งนั้นๆหรือเรื่องนั้นๆตามสภาวะจริง มีการกล่าวถึงญาณในหลายลักษณะหรืออาจจะแบ่งญาณได้เป็น3ญาณ3หมวดและ ญาณ16วิปัสสนาญาณดังนี้ ญาณ3ได้แก่ วิชา3คำว่าญาณ3หมายถึงวิชา3คือ1บุเพนิวานุสติญาณ ความรู้เป็นเหตุให้ระลึกถึงขันธ์ที่เกิดในอดีตได้คือการระลึกชาติของตนได้2ตับ จตุปัตตญาณความรู้ในจุติและอุบัติของสัตว์โลกได้เรียกว่าทิพจยุญาณหรือทิพจสุญาณบ้าง อาสวัคยานความรู้ในกำจัดอาสวะให้สิ้นญาณ3ในอดีตและอนาคตในปัจจุบันญาณ3อีกหมวดหนึ่งได้แก่ อตีตังสัญญาณหมายถึงญาณอย่างรู้ในส่วนอดีตอนาตังญาณ หมายถึงญาณอย่างรู้ในส่วนอนาคตปัจจุปัญญาณหมายถึงญาณอย่างรู้ในส่วนปัจจุบัน ญาณ3ในการอย่างรู้อริยสัจ4ญาณ3อีกหมวดหนึ่งได้แก่จะ สัจจญาณหมายถึงญาณในการอย่างรู้อริยสัจแต่ละอย่างกิจญาณหมายถึงญาณอย่างรู้ในกิจอริยสัจกัตตญาณหมายถึงญาณอย่างรู้ กิจอันได้ทำแล้วในอริยสัจสี่ญาณ16หมายญาณ16ไม่ปรากฏในพระไตรปิฎก หรือภาษาบาลีโดยตรงทั้งหมดแต่วิปัสสนา จารย์สายพม่าได้เรียก จากญาณที่ระบุในปฏิ พิธามรรคและคัมภีร์วิสุทธิมรรครวมถึง16ขั้นเรียกว่าฌาน16โสสญาณเป็นญาณที่เกิดแก่ ผู้บำเพ็ญวิปัสสนาโดยลำดับตั้งแต่ต้นจนถึงจุดหมายคือมรรคผลนิพพานได้แก่ นามรูปปริเฉทญาณหมายถึงกำหนด ญาณกำหนดแยกนามรูป นามรูปปัจเจปริขญาณหมายถึงญาณ จะปัจเจแห่งนามรูป 3สัมมัสนญาณหมายถึงญาณที่เห็นสังขารลักษณะคือการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของนามรูป และเริ่มเห็นพระไตรลักษณ์เห็นตรุอายุ อุญาณพยายานหรืออุทพยายานอย่างอ่อน วิปัสสนูปฏิกิเลสเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ อุทยพยานปเสนาญาณหรือโดย ย่อว่าอุป พยญาณหมายถึงญาณตามเห็นความเกิดและความดับในรูป แห่งผล ว่าอุทยพยานหรืออุทพย ญาณอย่างแก่ จิตว่าจะเริ่มเข้าสู่วิปัสสนาญาณอย่างแท้จริง ระหว่างเกิดถึงดับเห็นเป็นดุจ กระแสน้ำที่ไหล ภคนุปฏิญาณ เรียกโดยย่อว่าภคยญาณหมายถึงญาณตามเห็น จำเพาะความดับ เด่นขึ้นมาอย่างเดียวพตุปัฏฐานญาณเรียกโดยย่อว่าพยญาณหมายถึงญาณอันมองเห็นสังขาร ปรากฏเป็นของน่ากลัวไม่แน่นอน ดุจกลัวต่อมรณะที่จะเกิดอาทีนวนุปน สนาญาณเรียกโดยย่อว่า อาทีวญาณหมายถึงญาณคำนึงเห็นโทษภัยของสิ่งทั้งปวง ผัวผันเปลี่ยนแปลง พึ่งพิงมิได้ นิพิทนุปัสสนาญาณเรียกโดยว่า นิพิทาญาณหมายถึงญาณคำนึงเห็นด้วยความเบื่อหน่าย 9 มัจจุติกยาญาณหมายถึงญาณอย่างรู้อัน ใคร่จะพ้นไปเสียปฏิสังขานุปเสนาญาณ เรียกโดยย่อว่าปฏิสังขารญาณหมายถึงญาณอันพึงพิจารณาทบทวน เพื่อจะหาทางหนี 11 สังขารุเบกขาญาณหมายถึงญาณอันเป็นไปด้วยความเป็นกลางวางเฉยต่อสังขาร 12 สัจจานุโรมิญาณหรือโดยย่อว่าอนุโลมญาณหมายถึงญาณเป็นไปด้วยความแก่การอย่างรู้อริยสัจ สามารถเห็นพระไตรลักษณ์ เห็นไตรลักษณ์ด้วยภาวนายปัญญาญาณได้ พิจารณาว่าวิปัสสนาญาณทั้ง8ที่ผ่านมาว่าเป็นทุกข์ เมื่อเห็นทุกข์ก็เห็นสมุทัยนิโรธมรรคโดยแต่ละญาณเป็นเหตุเกิดมรรคทั้ง8ตามลำดับ โคตภูญาณ13โคตภูญาณ หมายถึงญาณ ครอบโคตรคือหัวต่อที่ ข้ามพ้นภาวะปุถุชนถ้าเป็นอริยบุคคลแล้วจะเรียกว่า วิธานญาณเห็นความทุกข์จนไม่ กลัวต่อความว่างดุจบุคคลกล้า โดดจากหน้าผาสูงสู่ความว่างเพื่อรังเกียจ ในหน้าผานั้นอย่างสุดจิตสุดใจ 14 มัคคญาณหมายถึงญาณในอริยมรรค 15 ผลญาณหมายถึงญาณอริยผล 16 ปัจจเวกขณญาณหมายถึงญาณที่พิจารณาทบทวนว่ากิเลสใดดับไปกิเลสนั้นยังเหลืออยู่ยังมีอยู่หรือไม่พิจารณาจาตุโลมิกญาณอีกวิปัสสนาญาณ9ต่อเมื่อกล่าวถึงวิปัสสนาญาณโดยเฉพาะอันหมายถึงฌานที่นับได้ว่าวิปัสสนา หรือญาณที่จะเป็นวิปัสสนาจะมีเพียง9ขั้นคือตั้งแต่ อุทยพยานุปัสสนาญาณ ถึงจาตุ นุโรมิญาณตามปฏิทาญาณ ทัศนวิสุขั้นหนึ่งในวิสุทธิจิตที่บรรยายคัมภีร์ในวิสุทธิมรรค แต่ในคัมภีร์อธิธรรม ทังสักขะนั้นนับรวมสมยญาณด้วยเป็น10ขั้นเมื่อโพชฌงค์เจริญบริบูรณ์ครบ7ข้อ จิตจึงมีกำลังสามารถเห็นวิปัสสนาฌานได้ และใช้วิปัสสนาฌานวิปัสสนาที่ปรากฏขึ้นมาเป็นเครื่องมือนำไปสู่มรรคผลนิพพาน วิปัสสนาฌานคืออุทยพยาน ปัสสนาญาณ ภัคคนุปฏิสนาญาณ นั่นเห็นอริยสัจจังวิปัสสนาญาณคือภคยตุปถาญาณ อาทินวานุปัสสนาญาณนิพินทานุปัสสนาญาณนั่นเห็น ทุกขัง วิปัสสนาญาณคือ มุจิตุกยาตญาณปฏิสังขวิปัสสนาญาณสังขารลุเบกขาญาณนั่นเห็น อนัตตา พระสงฆ์ที่บวชเข้ามาในพุทธศาสนาหลักเกณฑ์ในการจะ ต้องทำจริงๆมีอยู่3ประการคือ 1. ทรงศีลบริสุทธิ์ 2. ทรงจิตเป็นฌานสมบัติ 3. มีปัญญาวิปัสสนาฌานเข้มแข็ง ไม่ติดอยู่ในโลกธรรมและก็ไม่ติดอยู่ในขันธ์ห้า หลักเกณฑ์ หรือว่ากฎในการบวชในพุทธศาสนามี3อย่างเท่านั้นเองไม่มีอะไรมาก ควรจะรู้จากดำรัส ตำรับตำรามากหรือน้อยไม่สำคัญ สำคัญที่ว่าทรงคุณธรรม3อย่างนี้ครบถ้วนไหม ถ้าใครจะเข้ามาบวชในพุทธศาสนาโดยเฉพาะในวัดของเรา นอกจากระเบียบปฏิบัติที่มีมาแล้วอันดับแรก ขอให้ปฏิบัติมโนยิทธิทำให้ได้ถ้าไม่ได้มโนยิทธิ ไม่ยอมบวชประการที่สองยืนยันรับรองเรื่องระเบียบของวัด และพระวินัยจะไม่ละเมิด ประการที่สามอุปกิเลสทั้งหลาย จะต้องยืนยันว่าไม่ปล่อยให้มันไหลออกมาทางกายและวาจา ถ้าปรากฏว่าไหลออกมาทางกายทางวาจา ไหลในสำนักก็ดีไหลนอกสำนักก็ดี ถ้ามีหลักฐานให้กำจัดออกไปทันที อย่าให้อยู่ในวัดเป็นอันขาด บรรดาภิกษุสงฆ์ในพุทธศาสนาเมื่อบวชเข้ามาแล้วต้องมีสิกขาสามประการคือ 1. ศีลสิกขาปฏิบัติศีลอย่างยิ่งคำว่าอย่างยิ่ง ก็หมายความว่าเคร่งครัด ยอมตัวตายดีกว่าศีลขาด มีศีลจับใจเป็นอารมณ์สิ่งใดที่ขัดต่อศีล เราไม่ทำและสิ่งใดที่ขัดต่อความดีที่องค์สมมาพุทธเจ้า ตรัสเราตัดเอาไว้แล้ว ที่ตรัสห้ามแล้วเราจะไม่ทำ 2. อธิจิตสิกขาพยายามเร่งรัด อารมณ์สมาธิให้ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์สูงสุดจริงๆคือฌานสี่ 3. อธิปัญญาสิกขามีปัญญารู้แจ้งเห็นจริง มีปัญญาสามารถจะรู้กำหนดการตัด ของกิเลสให้เป็น สมุจเฉทประหารเบื้องสูง สิกขาสามประการนี้เรียกว่าต้องปฏิบัติกันเพราะว่าภิกขุแปลว่าผู้เห็น ภายในสงสารสมณะแปลว่าสงบ หรือผู้มีบาปอันลอยแล้วนึกดูน้ำใจของเราว่าน้ำใจของเรานั้นมันเลวหรือว่ามันดี อัตนาอัตนาหรือโจทย์หรืออัตตา โยตนังพระพุทธเจ้ากล่าวว่าจงเตือนตนไว้เสมอ ไม่ใช่ไปนั่งเตือนแต่คนอื่น อย่าเมาในลาภอย่าเมาในยศอย่าเมาในสรรเสริญอย่าเมาในสุข บวชมาแล้วย่อมปรารถนา ความร่ำรวย เขาให้ก็รับมีกินมีใช้พอแล้ว พอกินพอใช้เหลือที่ทำในส่วน ให้ทำฐานะประโยชน์ไปพระนี้ต้องเป็นนัก สังคมสงเคราะห์ถ้าสงเคราะห์ด้วยทรัพย์สินไม่ได้ก็สงเคราะห์ด้วยธรรม ชักชวนเขาสอนเขาโดยธรรม แล้วชักชวนให้ ร่วมทุน กับสงเคราะห์คนยากคนจนหรือ สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อทรัพย์ประโยชน์อันนี้เป็นบุญนะไม่ใช่ขัดต่อกรรมฐานเป็นกระบวนระบายความชั่วมาตั้งแต่ต้นให้เป็นประโยชน์ ซึ่งเป็นความดี เรามีเงินมากๆเขาให้มามาก กินเกินก็กินใช้ไม่หมดเอามาสร้างกุฏิเสียบ้างสร้างโบสถ์เสียบ้าง สร้างส้วมสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์บรรเทาทุกข์ของนักบวชหรือนักปฏิบัติ สร้างโบสถ์วิหารเปรียบก็มีประโยชน์นี่เรียกว่าเอาความชั่วคือ ระโภคะความโลภ คือเอาทรัพย์สินที่มีอยู่ในกายนี้เอามาสร้างทำให้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์เสียรู้จักดัดแปลงอย่างนี้ก็จะใกล้เข้าพระนิพพานมากขึ้น เพราะรู้จักเสียสละสิ่งที่เป็นวัตถุ ถ้าวัตถุสละไม่ได้แล้วกิเลสมันก็จะสละไม่ได้ อย่าไปเชื่อใครพระที่สะสมเงินทองไว้มากๆจนกระทั่งเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีเงินเป็นหมื่นเป็นแสน แล้วก็มาบอกว่าตนเป็นผู้วิเศษอย่างนู้นอย่างนี้ โกหกทั้งเพคนพวกนี้ คบอะไรไม่ได้นอกจากเงินจำนวนมาก ที่ท่านมีไว้เพื่อสาธารณประโยชน์ก็ควรนำอโมทนา เพื่อท่านให้ถือเป็นทรัพย์สินของท่านไม่ได้ถ้าพระอยากจะมีลูกมีเมียร่ำรวย สึกดีกว่า อย่ามาอยู่ให้เสียศักดิ์ศรีของผ้าเหลืองเลย ไม่ควรจะเอาตัวอย่างที่ชั่วมาเป็นแบบฉบับให้ชาวบ้านเขาดูถูก ดูแคลนนี่เป็นความชั่วมากเป็นการทำลายพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าอย่าอยู่เลย ลาสิกขาไปเถอะอยู่ไปทำไมเป็นการทำลาย ศักดิ์ศรีของพุทธเจ้าและบั่นทอนความดีของตนเอง ฉะนั้น การบวช ในพุทธศาสนา จะต้อง มาบวชเพื่อละ มาบวชเพื่อลด มาบวชเพื่อบำเพ็ญกุศลความดี ท่านทั้งหลาย การประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมนั้น เมื่อเรารู้เหตุของทุกข์ดับทุกข์ แล้วจิตมันจะพัฒนาเข้าสู่โมกขธรรมชั้นสูง คือรู้แจ้งเห็นจริง ในตสภาวะธรรมไม่มีความเลย ไม่มีความที่ความชั่วที่กมลสันดาน ก็จะขุดออกเหมือนตะกอนที่สูบออกทีละเล็กละน้อยการประพฤติปฏิบัติธรรมการทำกิจของสงฆ์ การทำตามพระวินัยที่พระพุทธเจ้าบัญญัติเอาไว้ เมื่อว่าบวชแล้ว จิตใจของผู้ประพฤติปฏิบัตินั้นก็จะมีแต่ความว่างความสว่างความสงบ ก็มีแต่ความสุขอันปราศจากกาม จิตของพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกผู้บาน ก็จะบังเกิดขึ้น กับนักบวชในพุทธศาสนาฉะนั้นท่านทั้งหลาย วันนี้ก่อนจบรายการก็ต้องขออนุโมทนาท่านปัจชัย เลี้ยวไพรัตน์ที่เอื้อเฟื้อสนับสนุนปูนซีเมนต์วัสดุก่อสร้างหรือการส่งเสริมพุทธศาสนา ก่อนจบรายการอาตมาก็จะสวดแผ่เมตตาเพื่อเป็นสิริมงคลกับท่านผู้ชมญาติโยมในวันนี้ ห่วงสาธุมุมีประมาณจงมีส่วนบุญมโนยผลลังคากระทำในการบันดล และได้กระทำนบุพการเหล่าใดเป็นที่ปิยสงคนคือบิดามาที่เป็นประธาน ทั้งอีกข้าได้ประสบพบพานทั้งผู้ที่ข้าไม่เคยพบเห็น ทั้งเราเป็นกลางมิชัยชั่วดี และเราที่สร้างพยานุเวร ทั่วสัตว์ในวัฏโลกเป็นเกณฑ์คือเกิดในภูมิซ้ำสถานโดยกำเนิดสีระมี ขนาหนึ่งกันสีมีประมาณ ต้องเที่ยวในภพพิเศษโอรานภพน้อยกันดานก็ดูจากกันเราได้รู้กุศลข้าให้เรานั้นเอโมทนาปนันส่วนบุญข้าให้พี่ไม่รู้พันพอมูเทวันนุกูลประการ ให้สัตว์ทั้งไรประจักษ์ส่วนบุญคิดคุณโมทนามีการพโมทนาประสานทวารบุญข้าประสาน ประสิทธิ์ประสงค์ขอจงสรรพสัตว์นิราชจากเวรชีเป็นสุขีมีทนงถึงบทเกษมวิสารโดยตรงพานิพานองสงบสงัดความปรารถนาประชาทุกหมู่จงดีงามดูพิเศษสวัสดิ์สำเร็จโดยชอบประกอบบุญจัดสมบูรณ์ผลพัฒจรัญเจริญ